ลิลิอูโอคาลาวานีคือราชินีองค์สุดท้ายของฮาวาย ยุคเปลี่ยนผ่านอาณาจักร ซึ่งในประวัติศาสตร์ของฮาวายนั้น เคยเป็นราชอาณาจักรที่มีกษัตริย์ปกครองรวมแล้ว 8 รัชกาล ความเสื่อมทางศาสนา การสูญเสียวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวฮาวายให้กับศาสนาคริสต์ การเปลี่ยนรูปแบบการปกครองแบบใหม่ รวมกับทรัพยากรอันเป็นที่ต้องการของสหรัฐอเมริกา ทำให้ชะตากรรมของอาณาจักรนี้กลายเป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐในปัจจุบัน ในคลิปนี้ครับ Topsaradee TV จะพาไปรับชมลิลิอูโอคาลาวานีราชินีองค์สุดท้ายของฮาวาย ยุคเปลี่ยนผ่านอาณาจักร ภูมิหลังราชวงศ์ของฮาวาย ผู้ที่ปกครองฮาวายช่วงแรกคือราชวงศ์คาเมฮาเมฮา โดยพระเจ้าคาเมฮาเมฮามหาราช เป็นผู้รวบรวมเกาะทั้งหมด ซึ่งเป็นราชอาณาจักรฮาวาย ต้นราชวงศ์ปกครองโดยกษัตริย์โดยตรง หลังจากนั้นเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักร มีการเพิ่มตำแหน่งคูฮินานูยี ซึ่งเปรียบได้กับตำแหน่งรัฐมนตรี ให้พระนางคาอาอูบานู ขึ้นมามีอำนาจถ่วงดุลอำนาจของกษัตริย์ พระนางเป็นผู้ขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับฮาวาย จากเดิมผู้หญิงไม่มีบทบาทในทางการเมือง ซึ่งนั่นทำให้สตรีสามารถเข้ามามีบทบาททางการเมืองได้ ช่วงต้นราชวงศ์ศาสนาของฮาวายเสื่อมสลายไปจากการที่พระเจ้าคาเมฮาเมฮาที่2ทำลายวัดและสัญลักษณ์ทางศาสนาของฮาวาย เช่น เทวรูป ศาสนาเดิมถูกทำลายลงเกือบหมด ถูกแทนที่ด้วยศาสนาคริสต์ ซึ่งช่วงหลังจากนี้จะส่งผลต่อสังคมฮาวายอย่างต่อเนื่อง กล่าวคือ เมื่อศาสนาใหม่เข้ามาสู่จิตใจของชาวพื้นเมือง และกษัตริย์ได้แล้ว ชาวฮาวายนั้นได้ละทิ้งวิถีชีวิตดั้งเดิมที่มีระบำฮูลากระดานโต้คลื่น การพนันและอิทธิพลของศาสนาใหม่ยังเข้ามามีอิทธิพลต่อการปกครอง ทำให้กษัตริย์ยอมลดอำนาจลง และมีประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกในปีค.ศ. 1840 ที่ทำให้กษัตริย์ฮาวายอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ และเริ่มมีแนวคิดในกรรมสิทธิ์ที่ดินเกิดขึ้นในฮาวาย ชาวต่างชาติมีสิทธิ์ซื้อที่ดิน ที่ดินของฮาวายตกอยู่ในมือของชาวต่างชาติ พวกนี้เริ่มมีการพัฒนาปลูกอ้อยในฮาวายส่งออกไปยังสหรัฐ เล่าขานกันว่าในเวลานั้นบริษัทผลิตน้ำตาล 5 แห่งในฮาวายตกเป็นของชาวอเมริกันทั้งหมด และแนวความคิดในการรวบรวมฮาวายเข้ากับสหรัฐก็ก่อตัวหลังจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งภายหลังจากพระเจ้าคาเมคาเมที่ 5 เสด็จสวรรคตโดยที่ไม่ได้ระบุองค์รัชทายาทไว้ เมื่อมาพิจารณาจากรัฐธรรมนูญฉบับปีค.ศ. 1864 ซึ่งบ่งชี้ว่าให้สภานิติบัญญัติดำเนินการเลือกตั้ง ผลปรากฏว่าวิลเลียม ลูนาลิโล พระนัดดาของพระเจ้าคาเมคาเมมหาราชชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้น พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์โดยผ่านกระบวนการระบบประชาธิปไตยเป็นพระองค์แรก และยังถือว่าเริ่มต้นราชวงศ์ใหม่ด้วย แต่ทรงครองราชย์ได้ปีเศษก็เสด็จสวรรคต การเลือกตั้งกษัตริย์จึงเกิดขึ้นอีกครั้ง ท้ายที่สุดเป็นเจ้าชายคาลาคาอูอาที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ แต่ราชินีเอมมามเหสีของกษัตริย์คาเมฮาเมฮาที่ 4 ซึ่งปรากฏว่าผู้สนับสนุนของพระนางที่ไม่พอใจในผลการเลือกตั้งครั้งนี้ จึงก่อจลาจลขึ้นในที่สุด พระเจ้าคาราคาอัวต้องขอความช่วยเหลือจากสหรัฐและอังกฤษให้ส่งเรือรบมาช่วยจนความวุ่นวายสงบลง ช่วงกลางของราชวงศ์กษัตริย์เริ่มเจอปัญหาการรวมฮาวายเข้ากับสหรัฐ การที่ฮาวายนั้นเป็นประเทศอิสระจึงส่งผลให้กำไรจากการส่งออกน้ำตาลสำหรับพ่อค้าในฮาวายลดลง เนื่องจากการที่ต้องเสียภาษีนำเข้าน้ำตาล นั่นจึงทำให้ชาวตะวันตกในฮาวายที่เป็นกลุ่มส่งออกน้ำตาลจึงคิดที่จะรวมฮาวายเข้ากับสหรัฐ โดยกดดันให้กษัตริย์ฮาวายทำการค้าเสรีกับสหรัฐ เพื่อที่จะส่งน้ำตาลออกไปขายโดยไม่ต้องเสียภาษี หลังจากนี้ฮาวายก็เชื่อมสัมพันธ์กับสหรัฐมากขึ้น ภายหลังกษัตริย์ฮาวายเริ่มหมดอำนาจลง ก่อนจะถูกผนวกเข้ากับสหรัฐ สิ้นสุดอาณาจักรฮาวายในสมัยราชินี พระนามว่าลิลิอูโอคาลานี พระขนิษฐาของกษัตริย์คาลาคาอัว ราชินีลิลิอูโอคาลานี ลิลิอูโอคาลานีประสูติเมื่อคริสตศักราช 1838 ในตระกูลราชวงศ์คาเมฮาเมฮา เชื้อพระวงศ์ของฮาวาย พระบิดาและมารดาของพระองค์เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์คาเมฮาเมฮาที่ 3 เป็นราชนิกูลที่รับการศึกษาสูง ชื่นชอบประเพณีดั้งเดิมของฮาวาย และเป็นขนิษฐาของกษัตริย์คาลาคาอัว ซึ่งกษัตริย์พระองค์นี้เคยเสด็จมาเยือนสยามในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 และในช่วงเวลาที่พระนางประสูติชาวฮาวายหันไปนับถือศาสนาคริสต์เกือบทั้งหมด ระบำส่ายสะโพกแบบฮาวายก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามไปเสียแล้ว ลิลิอูโอคาลานีภายหลังได้เป็นราชินีปกครองฮาวายต่อจากพระเชษฐาในปีคริสตศักราช 1891 ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์ฮาวายอยู่ในช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่าน ภายหลังขึ้นครองราชย์พระนางพยายามเรียกร้องสิทธิ์ให้กับคนฮาวาย ซึ่งพระนางมีท่าทีที่จะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้คนฮาวายมีสิทธิ์เลือกตั้ง และให้มีพระราชอำนาจในการแต่งตั้งสภาสูง และคณะรัฐมนตรี โดยไม่ผ่านสภานิติบัญญัติ ซึ่งท่าทีการลบล้างอิทธิพลของชาวอเมริกันในรัฐบาลทำให้อาจถูกนักประวัติศาสตร์บางส่วน มองว่าพระนางกระหายอำนาจ หลังจากครองราชย์ได้2 เดือน พระองค์ต้องเจอปัญหาที่สหรัฐตัดสิทธิ์ในการส่งออกน้ำตาลโดยปลอดภาษีทำให้คนตะวันตกที่ส่งออกน้ำตาลที่เสียผลประโยชน์จึงคิดรวมฮาวายเข้ากับสหรัฐ ประกอบกับความพยายามของพระองค์ในการเรียกร้องและร่างรัฐธรรมนูญที่คืนอำนาจให้กับกษัตริย์และชาวฮาวายดังที่กล่าวไว้ข้างต้น ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผู้เสียประโยชน์ยิ่งมองว่าจำเป็นต้องดึงสหรัฐเข้าผนวกกับฮาวาย และในช่วงคริสตศักราช 1893 เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ เมื่อรัฐมนตรีเชื้อสายอเมริกัน2นาย ในคณะรัฐมนตรี ซึ่งพระนางมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า เพื่อแจ้งเรื่องประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นำความไปแจ้งให้กับกลุ่มนิยมการผนวกดินแดน ซึ่งเหตุการณ์นี้จึงนำไปสู่จุดเปลี่ยนการล้มล้างบัลลังก์สิ้นสุดการปกครองของกษัตริย์ฮาวายที่ใช้เวลาเปลี่ยนผ่านเพียงแค่ 4 วัน และในวันที่ 17 มกราคม คริสตศักราช 1893 ประชาชนฮาวายได้รับฟังการประกาศสิ้นสุดระบบการปกครอง โดยมีกษัตริย์เป็นพระประมุข ซึ่งภายหลังนั้นราชินีลิลิอูโอคาลานีทรงขอความช่วยเหลือไปยังรัฐบาลประเทศต่างๆแต่ก็ไม่ประสบผลซึ่งประชาชนผู้สนับสนุนพระราชินีเริ่มรวบรวมอาวุธวางแผนโค่นล้มรัฐบาลสาธารณรัฐฮาวายและฟื้นฟูระบบราชาธิปไตยมีแผนจู่โจมในวันที่ 7 มกราคม ค.ศ. 1895 แต่แผนไม่ประสบผลและในช่วงเวลา2 สัปดาห์หลังจากนั้นกลุ่มผู้สนับสนุนก็ถูกกวาดล้างทั้งหมด ในเวลาต่อมาพระนางต้องลงพระปรมาภิไธยในหนังสือสละราชบัลลังก์และมอบอำนาจปกครองให้รัฐบาลของสาธารณรัฐฮาวายแบบถาวรแถมรัฐบาลยังนำพระนางขึ้นศาลทหารซึ่งศาลตัดสินว่าพระนางมีความผิดข้อหาปกปิดการกบฏรับโทษปรับ 5,000 เหรียญสหรัฐทำงานหนักเป็นเวลา 5 ปีภายหลังโทษทำงานหนักถูกยกเลิกเหลือเพียงกักตัวในพระราชวังและห้ามติดต่อบุคคลภายนอกต่อมาในปีค.ศ. 1896 ประชาชนยื่นหนังสือขออภัยโทษพระนางจึงได้รับอิสรภาพในสถานะประชาชนตามรัฐธรรมนูญสาธารณรัฐฮาวาย พระนางลิลิอูคาลานีเสด็จสวรรคตในค.ศ. 1917 ด้วยพระชนมายุ 79 พรรษาก่อนที่ฐานทัพฮาวายจะถูกถล่มโดยญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2ถึงแม้ลิลิอูโอคาลานีจะเป็นราชินีองค์เดียวและองค์สุดท้ายที่ปกครองฮาวายสิ่งที่ทำให้เรารำลึกถึงพระองค์คือมรดกที่พระองค์ทิ้งไว้อันแสดงถึงประเพณีและวิถีชีวิตดั้งเดิมของฮาวายพระองค์นิพนธ์เพลงอโรฮาวีฝากวิถีความเป็นฮาวายทิ้งไว้ในบทเพลงนี้บทเพลงนี้เป็นเพลงฮาวายแท้ๆคนส่วนใหญ่รู้จักเพลงผ่านภาพยนตร์บลูฮาวายที่แสดงโดยเอลวิส เพรสลีย์เพลงนี้เมื่ออำลากันนั้นสื่อความหมายถึงอำลาชั่วคราวลาจนกว่าจะพบกันใหม่ฝากความเศร้าเคล้าความหวังเอาไว้ในใจ ในปีค.ศ. 1959 สหรัฐตั้งหมู่เกาะฮาวายเป็นรัฐที่ 50 ของประเทศต่อมาในปีค.ศ. 1993 รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีบิล คลินตันกล่าวขอโทษชาวฮาวายอย่างเป็นทางการในวาระครบรอบ 100 ปีล้มราชบัลลังก์ฮาวายและมีการชำระความเข้าใจข้อมูลสาเหตุของเหตุการณ์กันใหม่หลังข้อมูลช่วงแรกคลาดเคลื่อนนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของยุคที่เปลี่ยนผ่านอาณาจักรฮาวายสู่รัฐของอเมริกาถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราและเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ